ได้ประมาณมุ่ง เก้าสามสี่สิบโตเลย
เดี๋ยวทุกคนเด้อ มากินปลาเนาะโอ้เสียดายบาบิ๊กบ่ได้มานำมื้อนี้ คันมานำคือสิม่วนเลย
มาขับรถให้น้องสาวเนาะ
ย่อ
โอ้เราบ่อยากเมือเราบอกให้น้อย
วันนี้ก็พาบ่าวจอนมาเลาะตาลเปียวทุกคน
มาเลยทุกคนเด้อ
คาราโอเกะ
ก่อนเข้าดูอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อ่ากล่าวทักทายสบายดีทุกคนแล้วกันอยู่กับเฮา Ep สอง เนาะ ตอนนี้กำลังสิไป หาหมู่อยู่บ้านเกิน เพราะว่าหมู่ไปหาสาวบ้านเกินพาแอมจอนไปหาสาวบ้านเกินตอนนี้
ไปหาสาวบ้านเกิน สาวบ้านเกิน
แฮงคัก เพราะว่าเขานัดกับหมู่นะทุกคนนัดกับหมู่ไว้แต่มื้อวานมื้อก่อนนี่เขาเจ้าออกไปแต่สิบโมง บอกเขาเจ้าว่าสิออกไปสิบเอ็ดโมงแต่ว่าคานั่นคานี่เนาะ ไปเปลี่ยนหม้อไฟรถแน่มื้อเช้านี่กะ แล้วก็กินข้าวกินข้าวก่อนออกไป ทางหลังกันนี่ก็เป็นน้องชาย
แม่น
น้องชายคิงคิง
น้องชายติดท้องมาเลย
โอ้เมื่อคืนนี้จัดหนักจัดเต็ม สอดแจ้งเลยทุกคน
แฮงหลายเมื่อคืนนี้ทุกคน
แฮงโอเวอร์เลย ตอนนี้เรากำลังชิไปเนาะกำลังขับรถออกไป
ภาพตัดเมื่อคืน
ฮอดดอนนูนเลยนี่
โอ้ สามแยก
โอ้
ลวงถ่อยังวะทวงล่อลวงถ่อ
อีหยังลวงท่อ
ทวงล่อ
แล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพราะว่าหมู่นัดจูบหนองมื้อนี้
แมน
เขาเจ้าแซดนำมาให้ละ
เจอกันอยู่พุ่นเนาะทุกคน
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวสิแวะใส่น้ำมันกัน เดี๋ยวสิลงคลิปรัวๆเลยเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนถามว่า บ่าววายคือบ่ลงคลิปแน่เนาะ เพราะว่าช่วงนั้นก็คางานหลายเวียกหลายทุกคนเลย ก็เลยบ่ถ่าย คือเห็นนำกันเลย แต่ละช่องเนาะ เดี๋ยวได้เจอกันทุกคนเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่ง ชีเรียล ใกล้สิฮอดแล้วนะทุกคนเนาะมาฮอด
ทางเขาแล้ว
ทางเข้าแล้วตอนนี้ แบบรถลายแฮงมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แน่เนาะ
เขาวางเวียกแล้ว
แปลว่าเขาเจ้าพาลูกพาเต้ามาเลาะลิ้น เพราะว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางไปสวนสัตว์บ้านเกิน
โอ้
ผู้ใดอยู่เวียงจันทน์น่าจะฮู้ น่าจะเคยพาลูกหลานมาลิ้นนะ อันนี้เรามาฮอดนี่แล้วทุกคน
สวนสัตว์นี่มีหลายสัตว์เลยเนาะ
มีสัตว์อย่างแน่
น่าจะมีทุกอย่างแหละเนาะเสือสิงห์กระทิงแรด
เสือสิง
ลิงคาง
สนางมีฮิ
เออ อะไรไหม สร้างเสือมีบ่
มีเบิดมีครบเบิดเนาะ ครบเบิด
แม่นแล้วก็จึงเอิ้นว่าสวนสัตว์
แม่นแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วทุกคน หนทางก็จะเป็นยากๆหน่อยๆนึงเนาะแคบๆ
อยู่บ้านเฮาอีก
อือหือ มาเบิ่งกันว่ามันสิไปฮอดไสวะ ได้ซ้ำเอาขี่โค้งกลับคืนได้นี่
มันแม่นบ่ได้ทางเจ้า
ทางนี้แหละ หนทาง ขรุขระมากเลย นะงัวกันเลย
โอ้โหมาสนโสอยู่นานเลยวะ
โอ้
เฮ้จังซั่น
ดีไปนะเพื่อนๆเราจะไปแล้ว ขอทางด้วย มีงัวอยู่เว้ย โอ้ทุกคน หนทาง
เออก็ดีอยู่
ทางดีอยู่
หน่อยหนึ่ง
ดีอยู่ดีแต่
ดีแต่ไปได้
ดีแต่ไปได้ โอ้มาฮอดขัว
เห็นครัวใส่นะวันนี้เนาะ โอ้คิดหอทางบ้านได้ว่ะเห็นทาง
โอ้เข้ามาเลิกเติบทุกคน จากสภาพการแล้ว
น่าจะยาวไกล
น่าจะอีกไก่เนาะ
แดงเบิดแท้
แถวนี้แบบโอ้ต้นไม้ ธรรมชาติแต่ว่าขี้ฝุ่นหลาย แดงหมดเลย
ขี่รถจักรนี่เป็นฝรั่งเลยแหละ
ดีแล้วที่บอกรถจักรมา
มาแกล้งเจ้าของที่รถจักรหมดแล้วทุกคนเด้อ
ว้าวขี้ฝุ่น
เบาเจอกันมาสองสามคลิปเลยนี่
โอ้อยู่ทางในมีวัดทุกคน
บ่หอดเถื่อ
มีวัดกำลังสร้างเนาะ
ป้าข่อยเงินคนสร้างเด้เขามาสร้างอยู่ใน
วันนะ
คนปูนคนยังเข้ามา
โอ้เว้าบาปเขาเข้าทางพุ่น เขาเข้าผิดพลาดซื่อ
คือว่าสิขี่คือว่าสิเอาปูนมาแต่ในเมืองพุ่นเด้อเข้ามา
อ๋อเขต คิดเห็นสมัยตอนบ้านเราบ่ทันได้มี หนทางดำ เฮ้ยทุกคนเนาะตอนนี้เรามาฮอดละ โอ้คือสิม่วนเว้ย หนทาง บรรยากาศบนบ้านนาทุกคน สวัสดี
หัวใจลอยล่อง จะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำสี ไหลไปไม่มีย้อน
ยัน
ยันได้ได้นั่ง
โอ้
เรื่องถือที่มาเนี่ย ขอบใจน้ำปลาพิษเด้อมอบเงินนี้ไปโอ้หนึ่งแสนเก็บเฮียเพชร เสา สาลาให้ลืมภาษาเริ่มต้นกันไหมสองบ้านอยู่ไกล หยุดเต้น
อย่าแข่งนะกูอย่าแข่งนะกูยันมูตาย
บรรยากาศนะทุกคนเนาะ เสียงเพลงก็สิดังๆหน่อยๆหนึ่ง
อย่าแข่งนะอย่าแข่งนะ
ตอนนี้เรามาฮอดละ
สามสิบพัน แล้วประมาณมุ่ง เตาสามสิบโตเลยตัวนี้
โอ้แต่เบิดแล้วครึ่งนึง
บ่ได้ไปเบิ่งตอนจูบซ้ำเนาะ แต่ว่าไม่เห็นตอนปิ้งเลย จูดด้นแล้วว่ะ
เมื่อวานนี้
โอ้
ตาสามหน่วยเนี่ย
ฟ้าสามหน่วย
ป่าไล่ไหล
มากับมันตอนนั้นมันพามาซิดเบ็ด อันนี้ก็มาเทื่อที่สองแล้วทุกคนแต่ว่าเสียงเพลงดังแฮงเว้ย ป่า โอ้เสียดายบาบิ๊กบ่ได้มานำมื้อนี้ ถ้ามานำคือสิม่วนเลย
มาสองคนอ่ะ
ขอประกาศหาทั้ง
ฮะ
อันนี้
สามเดน้องเราสองคน เดี๋ยวอีกคนหนึ่งไปใส่
เบื่อแล้ว เมาแล้วนะ
บ่ได้เมา
ลืมเสียงกันเจ
บ่ได้เมาเนี่ยเอามาขับรถให้น้องสาวเนาะ
เดี๋ยว
โอ้เราบ่อยากเมือเราบอกให้น้อยมือ
นี่ก็พาบ่าวจอนมาเลาะตาลเปียวทุกคน
ทุกคนเด้อ
คาราโอเกะ
บรรยากาศ
ซิวๆนะทุกคน
แซ่บแน่
บรรยากาศบ้านเราเอง
อีกแล้วเนาะ
ลองกินพันป่าทุกคน พันปลาคอทุกคน
สุดยอดเลย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเริ่มเมาแล้วเนี่ย เมาสิเอ็กมากันนี่ โอ้ทางนั้นยังทางนั้นยังม่วนเลยทางนั้น เดี๋ยวจังไหนเขาก็สิปิดคลิป เพราะว่าปีนี้เขาก็มามาเมาโดยเฉพาะว่ะเดี๋ยวทุกคนเด้อสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ Ep สองเขาก็จบไปเท่านั้น เพราะว่าพาไปเบิ่งว่าสิพาไปเบิ่งเพิ่นดูดหนองแต่ก็บ่ทันซ้ำก็จะดูดมื้อวานนี้ดูดมื้อวานมื้อก่อนนี้ไปก็ไปถึงขั้นตอนที่แบบว่ากินเลย ก็เลยบ่ได้บ่ได้ถ่ายบรรยากาศการจูบหนองนะทุกคน มีแต่ว่าเจอกัน Ep สามนะทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เจอกัน Ep สามต่อไป บ๊ายบาย